สาวลูกชายไปเที่ยวอีกแล้ว ไปเล่นน้ำ มื้อนี้ลูกสาวไปนำ มื้อวานลูกชายมาผู้เดียว ตรงนี้ก็ย่างผ่านมูวีเวอร์ นู่น มูวีเวอร์ อยู่บ้านใกล้มูวีเวอร์ ย่างมาเอา พากันย่างไปเที่ยวเอา เบิ่งสองคนอ้ายน้องเขา น้องได้จักรยาน เอื้อยได้สกูตเตอร์ ไปละ อันนี้มูวีเวอร์ ถ้าพากันมาก็มามูวีเวอร์ มื้อนี้อากาศร้อนแล้วก็สิไปเที่ยวเวทแอนด์เวล <coughs> ไปเล่นน้ำ เล่นพาร์ค ไปละ สองคนอ้ายน้อง <laughs> โอ้ ไฟไหม้อิหยังพู้น ควัน อ๋อ เขาบ่แม่นไฟไหม้ เขาโชว์ มันเป็นอันงานโชว์รถ กำลังไปแล้ว